นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชยตุปวัง ชัยมังคลา ชัยมหามงคล มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดี อาทิตย์ถืกชัยศรี จันทร์กำจัดภัยลี ศัตรูพินาศ อังคารอาจมงคล พุธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พฤหัสล้ำเลิศมหาพลา สุขติยาแว่นวิเศษ เสาร์เป็นเจตแก้วจริง อุตตมังคลา สุนักขัตตา สุมังคลา อุตตมโชค อุตตมโยค อุตตมะดิถี อุตตมะมหานิธิ มหาสักขีพิราช ด้วยอำนาจอันลือสา ฝูงข้าทั้งหลาย หมายมีทั้งนักปราชญ์และปุโรหิต มีทั้งบัณฑิตและชาวเมืองพรั่งพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อม สาธุการบริวารหลายเหลือหลั่งมาหุ้มนั่งอยู่ซ้อนล้อน ตาสะอ่อนบุญหลายหลาก บ่ผัดพากไปไกล มาโฮมใจสมเสริญ ย่อยกเยินมงคล ให้เป็นผลแผ่สร้าง ธุระอ้างความดี รวมกันมากระทำลาบายศรี เพื่อให้เป็นมังคลดีอันวิเศษ ปรารภเหตุแห่งพิธี เสริมสิริมงคลให้เป็นผลอันเลิศ สิ่งประเสริฐเสริมดวงชะตา ต่ออายุบูชาสุข หมดทุกข์โศกเวรภัย สิ่งจัญไรให้ไกลห่าง อันตรายทุกอย่างจงดับหาย สุขสำบายแสบซอย บุญแล่นห้อยอยู่สุขี บุญนิมิตโลกีนี้หอยเสียง ก็เกณฑ์เจียงห่าง หนีไกล มีแต่ความสุขสดใสเปิดแผ้วเสริมชะตาราศีแล้วอยู่ สวัสดีสีสีสิทธิ ชยตุ ภวัง ชยมังคละ สุภสวัสดี อติเรกชัยศรี สวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเฒ่า ภริยาทั้งบุตราและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลาย คิงสำบายบังล้ำเลิศ ข้าแก้วเกิดกลางหง ทั้งลี้พ้นและไพร่น้อย อายุคอยจากชีวัง ขอให้มีอายุยืนยาวบ่น้อย ขอให้ได้ฮอดฮ้อย 90 ขวบ นาวนาน ฝูงหมู่ศัตรูมาร อย่ามาเบียดบังได้ ขอแต่พระแก่นไทย มาตัดส่องสรยานลงมาโจม ควรเจ้าขึ้นให้ใหญ่สูง ลงมาจูง ควรเจ้าขึ้นให้ใหญ่กว้าง สีสี มื้อนี้แม่นมื้อมั่น มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าก้อนผาแอ่น มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าแท่นพระจวงพระจันทร์ มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าเครือเขาหลวงไกรลาส มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าอากาศสูนตะวัน มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าเขากวางยามเดือนสี่ มั่นให้เจ้ามั่นยิ่งกว่าสาวจีลูกสาวพญาแถน พญาพรหมฟากฟ้า มื้อนี้แม่นมื้อสง่า หมอเฒ่าว่ามื้อแข็งวันดี วันดีที่อมุตตโชค ประสิทธิยกพร้อมอุตตมังคลา เพิ่นจึงได้ไปอาราธนาอาจารย์ผู้สลาดมานั่งสาดคูณขวัญ คูณขวัญขึ้นเสมอจอมปราสาท คูณขวัญขึ้นเสมอธาตุศรีจันทร์ มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดีที่อมุตตโชค ตกใบนี้แม่นตกไม้จันทน์ ขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว เฒ่าแก่ตกแต่งแล้ว จึงให้คอยคูณขวัญ วันนี้แม่นวันดี คอยจักสู่ขวัญแก้ว กูเกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย้อย ทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนารี ทั้งเศรษฐีและทวยข้า ถ้วนหน้าหมู่ชาวเมือง บุญเฮืองงามเลิศฟ้า ขึ้นขี่คอมาเอิ้นเรียกเอาขวัญ มาพลันพำพร้อมเฒ่าแก่มานั่งล้อม เจ้าอยู่ซ้อนหลอนเบิดแต่เฮาทอนี่แล้ว ยอพาขวัญขึ้นมันกะบ่มีแก่น เบิดแต่เฮาทอนี่แล้ว ยอพาขวัญขึ้นมันกะบ่มีใด ขอแต่พระแก่นไทย เจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยยอขวัญเจ้านี่เด้อ ข้อยจักเชิญเอาเจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำปายเหนือ ข้อยจักเชิญเอานางคำเฟือ ผู้อยู่กำฝ่ายใต้ ข้อยจักเชิญเอานางแอกไข่ ผู้อยู่หออาสนะคำ มาซอยคุณซอยยอขวัญเจ้านี่เด้อ 10 หมอสะดำลุกมาแต่ภูน้อย 30 หมอน้อยลุกมาแต่เมืองสวง 40 หมอหลวงลุกมาแต่เมืองฟ้า 50 หมอกา ลุกมาแต่ภูหอภูหง มาซอยคุณซอยยอขวัญเจ้านี่เด้อ ข้อยจักเชิญเอาอินทร์พรหมยมราชทั้งนางนาฏธรณี มาซอยคุณซอยยอขวัญเจ้านี่เด้อ หมอเหล่านี้บ่แม่นหมอธรรมดา คาถาอันนี้แม่นคาถาตั้งแต่เขา หมอเฒ่าแต่โบราณ เจ็ดใบยอ เปิ้นสิเอามาหมุนเจ้าแล้ว เจ็ดใบคูณ เปิ้นสิเอามาค้ำเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วออกบ่อจินเย็น เย็นก็หากเย็นดีหลี เหมือนราศีอยู่ฟากฟ้า มีก้อยขาดหลวงหลาย มีงัวควายหลายขับคอก ช้างมาออกเนืองนั้น คำตันแก้ววิเศษ หน่อแก้วเกิดกลางเมือง คำเหลืองไม้โพธิ์ใสสีไว้วรแก่นนา คนแก่กล้านั้นแม่นหนุมาน คนหาญนั้นแม่นท้าวสังขีปถีบมาแก้ว อวนเข้าคูณขวัญ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ควรจะไปปลูกผู้เป็นฮากก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย มานำทางคนทอง มานำปองคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอพรเอิ้นจอยจอย ควรเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ควรจะไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรจะไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ยามเมื่อตาเว็นค่ำลงลับป่าแสง ยามเมื่อตาเว็นแดงลงลับป่าไม้ ควรเจ้าไปอยู่ฮ้อนเหนือหรือใต้ก็ให้หีบมาเตรียมคิงอย่าซา ควรเจ้าไปอยู่ฟากฟ้าแดนไกลก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ควรเจ้ายังอาลัยนำผู้สาวส่ำน้อยก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรเจ้าไปกินลาบก้อยนำลูกนำหลานก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรจะไปสำราญอยู่เมืองพญานาคก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ควรจะไปลำบากนำหมู่ผีตายก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ทั้งขวัญในและขวัญนอก ขวัญคอกและขวัญข้าง ขวัญเอวบางกลมคิ้ว ขวัญท้องน้อยและหาวนม ขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากตานแล้วเจรจา ทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นหลั่งไหล ละไมนั้นแม่นขวัญหู ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิ ขวัญเอ๋ย กินข้าวผีให้เจ้าฮาก เคี้ยวหมากผีให้เจ้าคาย ให้เจ้าคืนมาได้ท้องเป่า ให้เจ้ามาอยู่สืบสร้าง ดอมแม่มารดาทั้งปิตาและเสือโคตร อย่าคิ้วโกรธโกธา ให้เจ้ามารักษาตนโตเจ้า ตราบต่อเท่าเทียราคา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้ามาฮอดไฮ่ อย่าไปสนป่านา ขวัญเจ้ามาฮอดนา อย่าไปสนป่าเขา ขวัญเจ้ามาฮอดเหย้า ให้อยู่สุมจินเย็น ขอให้ลูกหลานหลาย แห่แหนมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลัง คันฟ้าฮ้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้ ให้ขาดจากกาย สัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆ ให้หนีห่างไกลสูญ ให้พวกเจ้าสุขสมบูรณ์ เป็นฮ่มโพธิ์แก้ว ขวัญเจ้ามาฮอดแล้ว ให้มาเข้าแม่นสู่คิง ให้มันมิดอิงติงตั้งแต่มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยิมขวัญเอ๋ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนา มีพลานามัยแข็งแฮง บ่แก่บ่เฒ่า เงินทองไหลหลั่งเข้าสู่มื้อสู่วัน ชัยตุภวัง ชัยมังคละ ชัยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต